お前はもう死んでいる。
เอาละผมขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนก่อนเลยละกันนะครับผมอยู่กับผมทางช่องของ Mod me na นะครับผมวันนี้นะผมจะทำการสอนวิธีการดาวน์โหลดเกมแล้วก็แตกไฟล์เกม Car x drift นะครับก็สำหรับเกมนี้นะครับผมเป็นเกมที่ต้องแตกไฟล์นะครับซึ่งมันก็จะค่อนข้างยากนิดหน่อยนะครับแต่ถ้าตั้งใจดูกันจริงๆก็คงจะไม่ยากเกินไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการดาวน์โหลดกันก่อนเลยนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปดูวิธีการดาวน์โหลดเนี่ยเราต้องมาดูที่ลิงก์เราก่อนนะครับลิงก์ของเราเนี่ยจะมีหลายตัวนะครับเดี๋ยวผมจะขอยกโทรศัพท์เนาะ อ่ะ ลิงก์ของเราเนี่ยมีหลายตัวนะครับซึ่งมันจะมีเนี่ยช่องอันแรกนะครับผมตอนนี้นะครับช่องของผมเนี่ยรับโปรโมทช่องนะครับรับโปรโมทเซิร์ฟแล้วก็โปรโมทเว็บนะครับซึ่งแล้วแต่นะครับใครที่จะเข้ามาติดต่องานนะครับสามารถ add ไอ ดี ไลน์ ได้แล้วก็สามารถเข้ามาที่ในด้านของ ไลน์ ก็ได้หรือว่าอีเมลก็ได้นะครับส่วนด้านล่างนะครับผมลิงก์เกมจะอยู่ในนี้นะครับเข้าไปได้เลยนะครับอันนี้จะเป็นการเขาเรียกว่ารีวิวนะครับรีวิวทางช่องของ PNW TV นะครับใครที่ยังไม่ได้ดูว่าเกมเนี้ยมันเป็นยังไงนะครับผมมันเหมาะที่จะน่าเล่นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับสามารถไปดูกันได้เนาะแล้วก็อันนี้เป็นลิงก์แฟนเพจนะครับใครที่มีปัญหาอะไรสามารถเข้าไปพูดคุยกันได้นะครับ อันนี้ก็ผมใส่ไว้ให้เฉยๆนะครับอันนี้ลิงก์ช่องสโนนะครับฝากทุกคนไปติดตามให้ผมหน่อยนะครับโอเคแล้วกันเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ลิงก์ของเราเลยแล้วก็กดเข้าไปเข้าลิงก์เข้าไปเลยลิงก์เกมด้านล่างแล้วก็จิ้มเข้าไปเลยครับอ่ะเดี๋ยวผมออกก่อน อ่ะ อ่ะแล้วเราก็เข้าไปนะครับผม โอเค สักครู่นะครับ อ่ะโอเคนะครับผมพอเราเข้ามาแล้วนะครับเราก็จะเจอกับหน้าเว็บอย่างนี้นะครับผมหน้าเว็บของเราก็คืออาณาจักรโปนะครับใหญ่ๆเลยตัวใหญ่ๆเลยผมเขียนไว้นะมันเป็นเว็บบล็อกของผมนั่นเองนะครับทีนี้เนี่ยมันจะมีตัว เอ พี เค โอ บี บี แล้วก็แอปแตกไฟล์นะครับซึ่งทุกคนเนี่ยต้องทำการมีทั้งหมดเนี่ยสามตัวนะครับผมมีทั้งหมดก็คือ เอ พี เค โอ บี บี แล้วก็ด้านของแอปแตกไฟล์แอปแตกไฟล์ผมจะใช้เป็นแอปนี้นะครับซึ่งใครจะใช้แอปไหนก็ได้นะแต่ผมใช้ อี เอส ไฟล์ นะครับเห็นไหม อี เอส ไฟล์ เนาะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการดาวน์โหลดเกมของช่องของเราดีกว่านะครับเราเข้าไปที่คำว่า เอ พี เค เลยครับอ่า เราเข้าไปเลย พอเราเข้ามาแล้วนะครับผมเราก็จะเจอกับหน้าเว็บอย่างนี้นะขาวๆอย่างนี้นะครับขั้นตอนแรกอ่าถ้ามันเด้งโฆษณากดปิดนะครับปิดก่อนอ่าถ้ามันเด้งนี้ทำไงกดกลับนะครับ เดี๋ยวผมขอขยายออกก่อนนะ โอเค เห็นแล้วเนาะน่าจะเห็นกันนะครับโอเคนะเมื่อกี้ผมขยายเข้านะครับเนื่องจากว่าถ้าผมขยายเข้าไปเนี่ยมันจะได้ไม่เห็นเขาเรียกว่าไงเป็นขาตั้งนะครับผมโอเคแล้วพอเราอันนี้นะครับเราเข้ามาอย่างเงี้ยเราก็จะเจอพวกโฆษณานะอันนี้เรากด cancel ไปก่อนครับเรากดปิด อ่าปิด แล้วเราก็กดปิดครับแล้วเรากดคำว่า human verification ครับเราจิ้มเข้าไปได้เลย พอเราจิ้มเข้ามาเนี่ยถ้ามันเป็นอะไรอย่างเงี้ยให้เรากดบล็อกนะครับแล้วเรากดกลับไปหนึ่งครั้งเราจะเจอหน้าเว็บหงส์หน้านกอย่างนี้นะครับนกตัวนี้ให้เรามากดคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้นะครับให้เราจิ้มติ๊กเข้าไปเลยอ่าจนมันติ๊กถูกนะครับเราจะมาเจอคำว่า click here to continue นะครับผมเราก็กดเข้าไปเลย อ่าพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมเราก็รอก่อนนะ ตรงนี้เนี่ยมันจะ generate link อยู่นะครับ เราต้องรอกดไอสีเขียวๆอันนี้นะครับ เห็นไหมอ่าพอเรา generate link เสร็จแล้วเนี่ยให้เราจิ้มเข้าไปเลยครับ เขียวเสร็จอันนี้เป็นโฆษณานะคำว่า ad เนี่ยคือโฆษณาให้เรากดกลับได้เลย เราจิ้มเข้าไปใหม่นะครับ อ่าแล้วเราก็รอเวลานะครับผม ห้า วินาที อันนี้เป็นโฆษณาเหมือนกัน ถ้าเป็นโฆษณาขึ้นทำไงกดปิดไปทีละตัวครับ มันจะได้ไม่บังเรา อ่าถ้ามันเด้งเรากดผิดตัวเด้งกดกลับครับ แล้วเราก็รอเวลานะครับ เห็นไหมสาม สอง หนึ่งอ่าแล้วเราก็มากดคำว่า get link ครับ พอเรากดคำว่า get link เนี่ย ถ้ามันเด้งเหมือนเดิมเป็นอะไรพวกนี้โฆษณาให้เรากดกลับเลยครับ แล้วเราก็จะมาหน้าเว็บที่เราต้องดาวน์โหลดเกมนะครับ แค่นั้นเองเนาะ ก็ต้องพูดก่อนนะครับ ว่าทำไมผมถึงครอบลิงก์เนาะ เนื่องจากว่ามันช่องผมเนี่ยมีปัญหาด้านลิขสิทธิ์นะครับ เนื่องจากว่ามันติดเหลืองเยอะนะครับผม ตอนนี้มันก็แทบไม่มีรายได้เลยนะครับ จะมีรายได้จากช่องทางเดียวก็คือแทบจะเป็นลิงก์อย่างเดียวเลยนะครับ ตรงนี้ก็ถ้าใครอยากที่จะสนับสนุนผมนะครับ โดยผมก็จะมีเป็นข้อแลกเปลี่ยนทางแฟนเพจนะครับ ก็คือแลกตัวเกมไปแล้วก็ผมก็ donate ให้ผมก็ได้นะครับ ถือว่าสนับสนุนช่องเนาะ ผมก็จะทำการขึ้นชื่อให้นะครับ ว่าเออคนนี้เป็นคน donate มา โอเคแล้วกันนะครับผม แล้วก็ทำการดาวน์โหลดนะครับ พอเรากดดาวน์โหลดเนี่ย เราทำทั้งหมดก็คือ สอง ตัวนะครับ อย่างที่ผมบอกไปก็คือต้องมี เอ พี เค แล้วก็ โอ บี บี นะครับ นี่ เอ พี เค โอ บี บี แล้วจากนั้นนะครับผมพอเราดาวน์โหลดทั้งหมด สอง ตัวเสร็จแล้วก็เข้าแอปแตกไฟล์เลยครับ พอเราเข้ามาที่แอปแตกไฟล์เนี่ยมันก็จะเป็นหน้าอย่างนี้นะ ให้เราเข้าไปที่ Internal Strong แล้วเราก็หาเลยนะครับว่าเราเนี่ยเก็บไอ้ที่เราดาวน์โหลดไว้ที่ไหนนะครับ ซึ่งผมเนี่ยเก็บไว้ที่ new folder นะครับ มันก็จะเจอพวกนี้ ซึ่งปกติเนี่ยถ้าใครเก็บไว้เนี่ยมันจะอยู่ที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยย้ายมาเพราะว่ามันจะได้ดูง่ายๆแค่นั้นเองนะครับอ่ะเห็นไหม อันนี้คือตัว เอ พี เค อันนี้คือ โอ บี บี เราทำการแตกไฟล์ โอ บี บี เลยครับ แตกไฟล์ โอ บี บี เลย ชึบ ชึบ อ่า แล้วเราก็รอแตกไฟล์ ไฟล์ตัวนี้ค่อนข้างใหญ่นะครับผม มันเกือบประมาณสองกิกเลยนะครับ เกมมันประมาณสองกิกเลย ทีนี้เนี่ยก็ แต่ว่าเกมมันก็สนุกนะ เอาจริงๆเกมมันก็สนุกนะครับ ซึ่งตัวนี้เพิ่งอัปเดตเวอร์ชันใหม่มาด้วยนะครับ ก็เป็น หนึ่งจุดสิบหกจุดหนึ่ง นะครับ เพิ่งอัปเดตมาใหม่ก็ถือว่าสนุกเลยนะครับ ผมได้มีรีวิวไว้แล้วทางช่องของ PNW TV สามารถไปดูกันได้นะครับ อ่าโอเคแล้วกัน เราก็รอมันแตกไฟล์นะครับผม แค่นี้ง่ายๆนะครับ พอมันแตกไฟล์เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ทำการติดตั้ง เอ พี เค ก่อนนะครับ อันดับแรก ติดตั้ง เอ พี เค ครับ อ่า แล้วเราก็รอนะครับ ผมรอให้มันติดตั้ง เอ พี เค ให้เสร็จนะ ซึ่งติดตั้งไม่ได้ติดตั้งช้าเนี่ยจะอยู่ที่เครื่องของเรานะครับ ซึ่งของผมเนี่ยมันก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับผมก็คือผมก็ทำอะไรที่แบบว่าเออมันทำได้จริงนะ ผมถึงเอามาลงช่องนะครับ ตามนี้เลย อ่าเดี๋ยวเราลองมาติดตั้งก่อนนะครับ มันก็จะนานๆหน่อย แล้วแต่เครื่องอย่างที่ผมบอกไปนะครับ บางเครื่องก็ติดตั้งไม่ได้ โอเคแล้วกันผมติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากดคำว่าเสร็จแล้วเราก็เข้าไปที่แฟ้ม โอ บี บี นะ จึ๊บเข้าไป com dot car x crash อะไรเนี่ย car x ทู นะครับผมแล้วก็กด copy มาเลยครับ จึ๊บตัดก็ได้นะ ตัดมาก็ได้ เข้ากลับไปครับ กลับไปแล้วเรามาที่ Android แล้วเราไปที่ โอ บี บี ครับ แล้วเราก็กดวาง เรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมลองเข้าเกมให้ดูเลยนะว่าเออมันเล่นได้นะครับผมเพราะว่าอันนี้เป็นวิธีการติดตั้งที่เสร็จสิ้นแล้วนะครับอ่ะเรากดเข้าเกมเลย โอเคครับ เราก็เข้ามาภายในเกมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรารอก่อน เราก็กดอนุญาตไปครับอ่าเดี๋ยวเรารอก่อนนะครับผมแบบสักครู่นะสักครู่ โอเค รอมันเข้าเกมนะ ผมจะให้เข้าเกมให้ดูเลยนะครับ ผมไม่สนเรื่องเวลาเท่าไหร่นะ เพราะว่าผมมาทำให้ดูนะครับว่าผมเนี่ยสามารถเล่นได้นะครับ ผมก็มีวิธีการสอนดาวน์โหลดไว้นะครับ ซึ่งใครอยากดูรีวิวเนี่ยก็ไปดูได้ทางช่องของ PNW TV นะครับ ผมก็จะมีทิ้งไว้ให้แหละนะครับ จริงๆ เพราะว่า PNW TV ผมเอาไว้เป็นช่องลงโปรอยู่แล้วนะครับ ผมก็สำหรับช่องนั้นก็เหมือนกัน ช่องนี้ก็เหมือนกัน Mod me na เนี่ย เดี๋ยวเรารอมันเข้าก่อนนะครับผม นี่มันก็โหลดตัวเกมอยู่นะ โอเคแล้วกันนะ เดี๋ยวเรารอก่อน หรือว่าทุกคนจะให้ผมไปถึงตอนที่มันใกล้จะเสร็จก็ได้นะ เดี๋ยวผมให้ทุกคนดูเวลาก่อนนะครับ เพื่อจะได้ไม่เป็นการบอกว่าเออมันไม่ได้นะ ตอนนี้เวลาหนึ่งตีหนึ่งเท่าไหร่ตีหนึ่งยี่สิบสามนาที อ้าวเรียบร้อยแล้วนี่หว่าไม่ต้องตัดแล้ว ผมคิดว่าจะตัดซะหน่อย โอเคเรากดแล้วนี้กดการใช้งานอะไรก็กดยอมรับไปนะครับ อันนี้มันจะให้เราลองดิฟรถก่อนนะครับผมนะ เพื่อเล่นเหมือนโหมดทดลองก่อนนะโอเคแล้วก็มาเล่นโหมดทดลองกัน เดี๋ยวผมจะขอตัดไปตอนที่โหมดทดลองเสร็จนะครับผมนะ ตัดไปเลยครับผมอ่ะโอเคนะครับผมเมื่อกี้เนี่ยผมได้ทำการหยุดคลิปไว้นะครับผมหรือว่า pause ไว้นั่นเองนะ ตอนนี้เนี่ยก็เดี๋ยวให้ดูเวลาก่อนนะครับ เป็นเวลาที่ต่อเนื่องนะ ต่อมาแค่นาทีเดียวเองนะ เพราะว่าเมื่อกี้ผมไม่รู้ว่ามันข้ามการสอนเล่นได้นะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาภายในเกมแล้วนะครับ เราก็เห็นเงินกับเพชรนะครับ ครบเรียบร้อยเนาะ ก็ใครที่อยากดูรีวิวเกมไปดูได้ทางช่องของ PNW TV นะครับ โอเคแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้เกมนี้ก็คงไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วใครอยากขอเกมอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ หรือจะไปทางแฟนเพจก็ได้เนาะ โอเคแล้วกันนะครับผมก็สำหรับวันนี้คงไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ